สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวตรังที่รักทุกท่านครับผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง วันนี้มาแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สถานการณ์ในจังหวัดตรังวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนหนึ่งรายนะครับเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติไทย อาชีพรับจ้างอิสระนะครับภูมิลำเนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผลเป็นบวกเมื่อเช้านะครับวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเสี่ยงสูงในสถานที่เสี่ยงนะครับนับรวมวันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบเก้า รายนะครับทั้ง สิบเก้า รายยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตรังนะครับโดยจำนวนผู้ป่วยมากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมืองตรังทั้งหมด เก้า รายนะครับอำเภอห้วยยอดเป็นลำดับที่สองจำนวน หก รายนะครับอำเภอย่านตาขาวเป็นลำดับที่สาม สอง รายนะครับอำเภอนายงและอำเภอปะเหลียนเป็นลำดับที่สี่นะครับจำนวนอำเภอละหนึ่งรายนะครับโดยจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการนะครับจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ รายเนี่ยพบว่าอาการแสดงที่มากที่สุดคือไข้นะครับร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ อาการรองลงมาก็คือไอนะครับ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด แล้วก็อาการเจ็บคอนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าใครก็ตามที่มีอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับพี่น้องประชาชนควรจะไปตรวจที่คลินิกโรคทางเดินหายใจส่วนบนซึ่งมีให้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่เพิ่งตรวจพบเชื้อวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังคงดำเนินการสืบสวนโรคอยู่นะครับจะนำมา อัปเดตให้ทันสมัยในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับผู้ป่วยรายที่ สิบแปด เมื่อวานนี้นะครับที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับมีไทม์ไลน์ที่อัปเดตจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่งได้ทำการสืบสวนโรคแล้วนะครับผมขอนำเรียนพี่น้องประชาชน ด้วยความสำคัญดังต่อไปนี้นะครับประเด็นแรกที่เราปกปิด ชื่อนามสกุลของผู้ติดเชื้อนะครับเพื่อไม่ให้มีการที่จะเกิดการเปิดเผยความลับของผู้ป่วยนะครับและผู้ป่วยที่ติดเชื้อไม่ได้กระทำความผิดใดๆนะครับประเด็นที่สองสำหรับการสัมผัสเชื้อในสถานที่เสี่ยงสูงนะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังก็จะได้สืบสวนหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับซึ่งถ้าได้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงครบตามจำนวนแล้วนะครับครบตามที่มีการสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยก็จะไม่ได้มีการประกาศสายการบินนะครับหมายเลขไฟล์หรือว่าสถานที่ที่ผู้เสี่ยงสูง อยู่ในที่สาธารณะนั้นๆนะครับแต่หากว่ามี ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ยังไม่สามารถสืบสวนได้พบตามจำนวนที่เจอไว้นะครับก็จะต้องมีการประกาศว่าเป็นสายการบินใดนะครับหรือสถานที่สาธารณะแห่งใดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่ สิบแปด เมื่อวานนี้นะครับมีไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เมษายนทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจถนนพหลโยธินกรุงเทพมหานครไม่ได้เดินทางไปที่ใดนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับเดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองมาถึงสนามบินตรังนะครับสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับมีแฟนสาวมารับด้วยรถยนต์ส่วนตัวและไปพักที่บ้านพักข้างสนามกีฬาเทศบาลนครตรังนะครับขณะที่อยู่ในบ้านก็สวมหน้ากากตลอดนะครับ เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเพื่อมาพักที่บ้านเช่าที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังและพักอยู่คนเดียวนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนเวลา เก้า นาฬิกาเดินทางไปที่อำเภอเมืองตรังนะครับแถวสถานีรถไฟโดยรถยนต์ส่วนตัวกับแฟนสาวและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับเวลาเที่ยงนะครับเดินทางไปที่ร้านทองห้างสรรพสินค้าจังหวัดตรังโดยรถยนต์ส่วนตัวกับแฟนสาวนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งกลับจากห้างสรรพสินค้าและอยู่บ้านแฟนสาวในอำเภอเมืองตรังสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับเวลา สิบแปด นาฬิกาไปร้านทองที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดตรังด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับและเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเดินทางกลับจากบ้านแฟนสาวโดยรถยนต์ส่วนตัวไปยังบ้านเช่าที่อำเภอย่านตาขาวนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนเวลา หก นาฬิกาเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวไปรับแฟนสาวกับน้องสาวของแฟนที่ไปเที่ยวหาดปากเมงเป็น one day trip นะครับเที่ยวเกาะสามเกาะนะครับแล้วก็เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีก็ลงเรือโดยสารทัวร์ทะเลตรังใส่หน้ากากตลอดเวลายกเว้นช่วงเวลาเล่นน้ำนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่สัมผัส ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่ สิบแปด นี้ในเรือโดยสารเนี่ยถือเป็นผู้ติดเชื้อความเสี่ยงต่ำนะครับคำแนะนำก็คือใครก็ตามที่ไปเที่ยวทะเลตรังในวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับก็ถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับให้กักตัวเองและรีบไปตรวจที่ ห้องตรวจโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับวันที่ สิบสี่ เมษายนเมื่อผู้ป่วยรายนี้กลับมาตอนทุ่มครึ่งนะครับได้ไปที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าที่อำเภอเมืองตรังนะครับและเวลา ยี่สิบ นาฬิกาก็เดินทางกลับบ้านพักนะครับ วันที่ สิบห้า เมษายนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีก็มารับแฟนสาวแวะทานก๋วยเตี๋ยวที่แถวสถานีรถไฟและสวมหน้ากากนะครับก่อนในช่วงก่อนและหลังการทานก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นผู้ที่สัมผัสในช่วงร้าน ที่ร้านทานก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำก็สังเกตอาการเช่นเดียวกันนะครับใครที่ไปรับประทานอาหารในร้านก๋วยเตี๋ยวแถวสถานีรถไฟในวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับให้ระมัดระวังเรื่องเฝ้าระวังอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สิบ นาฬิกาก็เดินทางจากบ้านโดยรถยนต์ส่วนตัวมาแวะทานข้าวกับแฟนสาวนะครับแล้วก็เวลา หก นาฬิกาก็กลับบ้านเช่านะครับ สิบเจ็ด เมษายนเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวมาที่โรงพยาบาลตรังนะครับเพื่อขอตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับและเวลาบ่ายโมงครึ่งก็กลับไปส่งแฟนสาวที่บ้านพักในอำเภอเมืองและเดินทางกลับไปที่บ้านพักที่ อำเภอย่านตาขาวนะครับ ส่วนวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลย่านตาขาวให้มากักตัวนะครับโดยเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวมาคนเดียวนะครับและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลย่านตาขาวนะครับเมื่อเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะครับได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลตรังว่าตรวจพบ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับนี่คือไทม์ไลน์ซึ่งรายละเอียดจะได้แชร์เป็นเอกสารให้พี่น้องประชาชนทราบในทางสื่อออนไลน์ต่อไปนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับผมอยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าในการสัมผัสเชื้อ เสี่ยงสูงในผู้ป่วยรายที่หกนะครับเราพบว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งเป็นประชาชนชาวจังหวัดตรังนะครับสัมผัสกับผู้เสี่ยงสูงซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดที่เป็นจังหวัดโซนแดงนะครับไปพบผู้ป่วยในวงนี้ถึงหกรายนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดตรังจึงได้ออกมาตรการนะครับที่เรียกว่าเป็นแนวทางในการ ป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังต่อไปนี้นะครับประเด็นแรกก็คือการปิดสถานที่ที่เป็นสถานที่เสี่ยงสูงนะครับคือสนามชนไก่สนามชนโคสนามกัดปลานะครับ แล้วก็สถานบริการเป็นผับบาร์คาราโอเกะรวมทั้งร้านโต๊ะสนุกเกอร์และโต๊ะบิลเลียดนะครับอันนี้เป็นการปิดสถานที่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับตามคำสั่งจังหวัดตรังที่ หนึ่งห้าหกห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและมีการจำกัดเวลาเปิดปิดในร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับนั่งได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับโดยงดจำหน่ายสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับสำหรับห้างสรรพสินค้าให้เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับยกเว้นส่วนที่เป็นตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมหรือสวนสนุกนะครับให้งดให้บริการ รวมทั้งสนามกีฬายิมและฟิตเนสนะครับให้บริการไม่ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะ ในช่วงที่มีการประกาศนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ สำหรับ สิ่งที่เป็นประกาศจังหวัดตรังเพิ่มเติมในภาคผนวกขอนะครับเรื่องการจัดงานมีพี่น้องประชาชนหลายคนให้ความสนใจนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเทศกาลประเพณีทางศาสนาดังต่อไปนี้นะครับแนวทางโดยทั่วไปก็คือ การจัดเทศกาลประเพณีและพิธีทางศาสนาเนี่ยควรเน้นแบบแผนที่เป็น คุณค่าและสาระที่ถูกต้องของงานนั้นๆนะครับแต่ว่าถ้ากิจกรรมใดที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ลดทอนกิจกรรมงดเว้นหรือปรับเปลี่ยนการปฏิบัติที่มีความเสี่ยงโดยไม่เกิดผลกระทบต่อคุณค่าและสาระสำคัญของกิจกรรมนั้นๆนะครับโดยกรณีผู้จัดงานนะครับจะต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานนะครับควบคุมโรคระดับตำบลหมู่บ้านหรือระดับอำเภอนะครับให้คำนึงถึงพื้นที่ของการจัดงานโดยที่ผู้เข้าร่วมต้องไม่เบียดเสียดและแออัดนะครับมีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิของผู้ร่วมงานพร้อมทั้งติดสติกเกอร์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ร่วมงานนั้นผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิแล้วนะครับ และจัดให้มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะมีการบันทึกชื่อสกุลหมายเลขโทรศัพท์ผู้เข้าร่วมงานนะครับเพื่อประโยชน์ในการติดตามเฝ้าระวังกรณีมีผู้ติดเชื้อโคโรนา สอง พันสิบเก้า ในงานดังกล่าวนะครับ มีการจัดแอลกอฮอล์เจลบริเวณจุดเข้างานและจุดต่างๆ ทำความสะอาดอุปกรณ์และบริเวณจัดงานที่ต้องมีผู้สัมผัสบ่อยๆนะครับ ใช้ระยะเวลาจัดงานให้สั้นที่สุด และมีการแจ้งต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กรณีที่มีผู้ติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้าร่วมงานนะครับ และงดจัดงานเลี้ยงทุกประเภทนะครับ ถ้ามีบริการอาหารหรือเครื่องดื่ม ควรจะจัดเป็นกล่องและนำกลับไปรับประทานที่บ้านนะครับ ในงานต่างๆนั้นควรงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดแสดงมหรสพดนตรีรวมทั้งการเต้นรำทุกชนิดนะครับ กรณีผู้เข้าร่วมงานนะครับ มีข้อปฏิบัติ แปด ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ล้างแอลกอฮอล์เจลตลอดเวลานะครับ อันที่สองจะต้องเว้นระยะห่างทั้งในการนั่งการยืนและการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ มีการล้างมือบ่อยๆ ด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำสบู่ทันทีหลังจากออกจากงานนะครับ ข้อสี่เมื่อกลับถึงบ้านให้อาบน้ำชำระร่างกายและเปลี่ยนเครื่องแต่งกายโดยทันทีนะครับ ข้อห้างดเข้าร่วมงานหากตนเองเดินทางกลับจากต่างประเทศในช่วง สิบสี่ วันนะครับ ข้อที่หกถ้ามีอาการป่วยเช่นไข้ไอเจ็บคอนะครับ จมูกไม่ได้กลิ่นให้งดเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็งดคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้เข้าร่วมงานที่ไม่ป้องกันตัวเองนะครับ ผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ และงดดื่มแอลกอฮอล์และของมึนเมาทุกชนิด นี่คือข้อปฏิบัติของผู้เข้าร่วมงานนะครับ โดยสรุปนะครับ งาน มงคลสมรสนะครับ ถ้าจะจัดก็มีการรดน้ำสังจากบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ได้ แต่ต้องเว้นระยะห่าง สอง เมตรนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานต้องไม่แออัดนะครับ โดยผู้เข้าร่วมงานหนึ่งคนก็ควรจะมีพื้นที่ สี่ ตารางเมตรนะครับ และถ้ามีบริการอาหารก็ควรจัดเป็นกล่อง และนำกลับไปรับประทานที่บ้าน สำหรับงานบรรพชาอุปสมบทนะครับ การแห่นาครอบโบสถ์ก็ควรจะเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย สอง เมตรนะครับ ถ้ามีการจัดอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับ จัดบริการอาหารกล่องและนำกลับไปรับประทานที่บ้าน ส่วนงานฌาปนกิจศพให้จัดอาสนะสงฆ์ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร จัดเก้าอี้สำหรับแขกที่มาร่วมงานฟังสวดพระอภิธรรมนะครับ หรือสวดฌาปนกิจศพให้ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตรนะครับ การแห่เวียนรอบเมรุ การวางดอกไม้จันทร์ให้ห่างกัน สอง เมตร เช่นเดียวกันนะครับ หากมี การให้บริการอาหารเครื่องดื่มควรจัดเป็นอาหารกล่องเพื่อกลับไปรับประทานที่บ้านนะครับ นี่คือแนวทางที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศและมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจเป็นอย่างเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีประกาศซึ่งเป็นความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนะครับ เรื่องให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากอนามัยนะครับ การสวมหน้ากากอนามัยนอกเคหสถานนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฝากนำเรียนว่าแม้ว่าจะมีตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายบอกว่าถ้าผู้ใดฝ่าฝืนตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี้ยจะปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ แต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นย้ำว่าอยากให้พี่น้องประชาชนร่วมสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ และย้ำกับเจ้าหน้าที่ว่าในช่วงแรกก็จะเป็นการตักเตือนนะครับ เป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเราจะฝ่าฟันสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงสูง สิบแปด จังหวัดนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถตรวจสอบได้จากประกาศจังหวัดตรังนะครับ กรณีที่เข้าพักในเคหสถานตามอำเภอตามตำบลต่างๆ นี้ให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ อสม หรือผู้นำชุมชนนะครับ และกักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ แต่ถ้าหากเป็นนักท่องเที่ยวประสงค์เข้าพักในสถานประกอบการนะครับ ให้แจ้งที่โรงแรมนะครับ และลงทะเบียนผู้เข้าพักทุกราย โดยผู้ประกอบการก็จะ นำรายชื่อผู้เข้าพักรายงานต่อสาธารณสุขอำเภอนะครับ โดยขอความร่วมมือให้ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงสูงเนี่ยดูแลตนเองนะครับ หรือที่เรียกว่า self quarantine เป็นเวลา สิบสี่ วัน หรือเท่าที่อยู่ในจังหวัดตรังนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็รักษามาตรการการรักษาระยะห่าง ล้างมือนะครับ วัดอุณหภูมิ แล้วก็การติดตั้งแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ อันนี้คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง สิบแปด จังหวัดนะครับ สำหรับ หน่วยงานราชการในจังหวัดตรังนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เน้นย้ำข้าราชการรวมทั้งพนักงานของรัฐนะครับ ไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดตรังไปยังพื้นที่เสี่ยงสูง สิบแปด จังหวัดจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ตามมาตรการเหล่านี้พี่น้องประชาชนจะเห็นได้ว่าจังหวัดตรังของเรามีแนวโน้มที่ผู้ติดเชื้อลดลงนะครับ หลังจากเทศกาลสงกรานต์นะครับ มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันนี้กับวันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มลดลงนะครับ ก็นำเรียนมาให้พี่น้องประชาชนได้สวมหน้ากากอนามัยหลังจากออกจากเคหสถานทุกครั้งนะครับ ล้างมือเป็นประจำ รักษาระยะห่างนะครับ เข้าไปในสถานที่ใดก็วัดอุณหภูมิ แล้วก็เช็คอินด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ ที่สำคัญหากจะจัดกิจกรรมทั้งหลายที่มีการรวมตัวเป็นจำนวนมาก อย่าลืมศึกษาแนวทางตามภาคผนวกขอของคำสั่งจังหวัดตรังที่ หนึ่งห้าหกห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพื่อให้การจัดงานนั้นเป็นไปตามคำสั่งอย่างถูกต้อง เป็นการลดโอกาสในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ และศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดตรัง